กูจะเอา armor ไปแจกพวกเขา
เอาแล้ว
กูจะเอา armor ไปแจกพวกเขาแมทกูจะเอา armor ไปแจกกูไปส่งพิซซ่า
Be advised, a bomb
พิซซ่ามาแล้วครับ โอ้ย no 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 friendly friendly
ต้องขอสวัสดีผู้ติดตามที่น่ารักทุกท่านด้วยนะฮะ main หลักที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้ก็คือ Rook ชายผู้เป็นที่รักของทุกคนนะฮะเขาเป็นโอเปอเรเตอร์เริ่มต้นของใครหลายๆคนนะฮะด้วยความที่ปืนก็มี ACOG แล้วก็ gadget ที่มีประโยชน์สำหรับทุกคนนะฮะยกเว้นในหุ่นส้นตีนนี่ตัวหนึ่งครับใช้ไม่ได้ Armor Pack ของเขานะครับนอกจากที่จะทำให้ทุกคนในทีมถึกขึ้นแล้วนะฮะหลังจาก rework มานะครับทำให้โอเปอเรเตอร์ที่ได้รับ Armor Pack นะครับสามารถ Self Revive หรือว่าชุบตัวเองได้ตอนที่ล้มนั่นเองครับผมต้องขอบอกเลยนะครับว่ามันดีมาก
Op 4 has deployed a defuser.
อุ้ยเร็วจัง
You need to destroy it.
ระเบิดกูไม่ทำงานเฉย
ว้ายมันกำลังตั้งมันกำลังตั้งมันตั้งอยู่
มันตั้งแล้ว
ยิงไม่ทัน
ล้ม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 ตัวนี้ล้มพี่ โอซ่าตายแล้วเหลือกาลีข้างบน
แต่ก็นั่นแหละครับถ้าเกิดว่าโดนยิงหัวขึ้นมาก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีแต่ก็มีมันก็ดีกว่าไม่มีใช่ไหมล่ะเพื่อนถึกขึ้นเพื่อนชุบตัวเองได้เราชุบตัวเองได้ถ้าเกิดเพื่อนล้มแล้วมุมมันไม่เอื้ออำนวยสำหรับการวิ่งไปชุบเพื่อนจริงๆก็นั่นแหละฮะยิงคุ้มกันมันแล้วให้มันลุกเองฮะแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยแค่เข้าเกมไปกดวางก่อครับทุกคนจะวิ่งมาลุมล้อมคุณเองก็รักคุณมากเลย นั่นแหละครับ ขอให้สนุกครับผม
อ่ะตายแล้วเหรอแอร์ใช่ไหม ไม่กูถามไม่ได้ใครก็ไม่รู้
เอ้า
บลิดบลิด
มันโดนใครไปเนี่ย
โอ้เชียด ล่วงไปสอง
สวย
มันป่าควันมาแก๊สเหรอ
วาย
มันเห็นก่อนเมื่อกี้เสียดาย
Friendly, last operator standing.
เอ้า แก๊ส
แก๊ส
ไม่รู้อยู่ตรงนี้
Op 4, last operator standing.
โอ้ยยิง
ว่ายว่ายว่าย
10 seconds left. Op 4 eliminated.
เออ
แม่ข้างล่างก็
ก็หายไปเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ มันหันหลังอยู่ เฮ้ยเรานี่เออ
เอายิงจัดมาร์กจัดมาร์ก
โอ้ย
อีกแล้วเหรอ
วัก
เกือบหมดแม็ก
เกือบตาย
เห็นไม่ดีโ
The
ไอ้เหี้
อ้
defuser is no
ย
ยมันอยู่ตรง
longer.
หลัง
นี้กูว่ากูได้ยินเสียงอีกคนนึง
จะมาร์กหลัง
Down to one friendly.
ขวา
ก็ขวา
All friendlies have been eliminated.
กูว่ากูได้ยินเสียงอีกคนนึงแต่หันไปเจอพี่มา
แย่จริงๆ
หลายรอบแล้ว
เกือบหมดแม็กอะเมื่อกี้
อันนี้พลาดจริง
จงใจยิงแหละรู้
ใช่
แต่พอดีดันพลาดไงไม่ตาย
หมดแม็กอะ กูเตือนแทบไม่ทันจะมาร์กจะนั่นจะมาร์กจะมาร์ก
อยากได้เสื้อจัง
<laughs> ถือแล้วมองหน้าก่อนเลยดู
เออ เหมือนรอเข้าหมาเข้าแมว
โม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 
เฮ้ยนี่มัน locker room นี่หว่ามาแมท มา
5 seconds left.
อันนี้มอบูเล
King of Locker Room
มีมอบูเล
<laughs> Oh my god
โบข้างหน้าเลยอุ้ยหรือเปล่าว่า ล้มเฉยๆบาว่ากับทวิตเลยวะ มึงไม่สู้ซัดกันตายเลยวะ ไม่รู้ได้ไง
ยังไง
Victorious.
ได้ยินเสียง
Hostiles eliminated.
เสียงอะไรไม่ได้ยินอะไรเลย
มันเดิน
Bomb location secure.
มาตอนนั้นประตูเชื่อข้างนอกนะ
ใช่
บอกให้ฟังบอกให้ฟัง
พี่วิ่งมาเช็คเพราะพี่ไม่ชินแบบเลยวิ่งมาเช็ค
ติด
Op 4 has located a bomb.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหปืนพกกู
Plan your defenses accordingly.
เยี่ยม
10 seconds.
อะไรกัน <laughs> ตุ้มตามตุ้มตาม
5 seconds to count.
<laughs>
พี่เพื่อนมันอยู่ไหนไม่เอาแล้วไอ้เหี้ย
Op 4 has located a bomb.
ซ้ายอีกพี่เอาตัวพี่เข้าซ้ายอีก
ไม่หาย เอออะไรอะไร ตรงนี้ก็ได้นี่หว่า
เออนั่นแหละ เฮ้ยบนหัวบนหัวพี่บนหัว
ล่วง
นั่นแหละสวย มีอยู่มีมอนถ่ายตัวหนึ่งพี่มอนถ่ายตัวหนึ่งอยู่ในห้องนั่นแหละ
มอนถาดเลยเหรอ
เออ
One Op 4.
ล้ม
กลิมเมื่อกี้ที่ยิงไป
เนี่ยเฮ้ย
Op 4 eliminated.
เอ้า
เฮียโกงไอ้
อะไรวะ
Successful.
มาโกงไอ้สัตว์
อะไร
ยิงทะลุโล่
ยิงทะลุโล่
หา
มึงเอา
เออ
อ๋อผ่านตรงนั้นพอดี
เออเด้งหนึ่งที
โดนไหลโดนไหลโดนไหล
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไอ้เฮีย headshot อะ headshot หัวไหล่อะหัวไหล่อะ headshot
เร็วเร็วจอร์ดเร็ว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 
ดูให้อยู่
แอดเข้านะ
มีโด นจากด้านหน้า
เสียงบนหัวคุณคือแท้ใช่ไหม
ได้หนึ่ง
มันไม่ได้อยู่ในห้องเดียวผม
ห้องเดียวกับจอร์จมันจะเข้ามาข้างหลัง
ได้อีกหนึ่ง
เหรออ๋อ
เอ้า ไอ้นี่ก็สอยเป็นมะม่วงเลย
<laughs>
มีรูเหรอพี่ผมไม่เห็นนะ
ถอยตามไป
โอ้ย อ้าวกูยังไม่เห็นมันด้วยซ้ำนั่นน่ะ
เอา
Hostiles eliminated.
อะไรอ่ะ
เห็นเส้นกระสุนมาก็เลยหันไปยิงตามเส้น
เกิดอะไร
เฮ้ย
อ๋อเอาหัวมารับมันเอาหัวมารับเลย
<laughs>
ไม่ทัน
เออเออกาลี กับ
อ้าวมีอีกเหรอ
อยู่เยอะไปหมด
กระเป๋าอยู่กับฉัน
เอา
One Op 4 remaining.
เดี๋ยวกาลีตัวเดียว
โดนเผาไปนิดนึงอ่ะแต่มาเอากระเป๋าไปแล้ว
มือมันโผล่แวบแวบแวบอยู่
โดนไม่นัดอีก
ไม่ตายสักทีว่ากาลี
Time expires in 10 seconds.
ไม่มีกันผี
5 seconds remaining.
ไปห้องนึงหรือเปล่าวะตกใจกันนึกว่าจะไปมันนึกว่ามันไป
เข้าไม่ได้
Has been reached.
ห้องนึง
ไม่กล้าเข้าหรอก
เข้าไม่ได้
กูเป็น Rook ที่เร็วมากกูเป็น Rook ที่
เหี้ย
peek ไวเท่าแอชปุ๊บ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 
ตรงนี้ก็ได้นะ
5 seconds.
แต่แซด
เออครับพี่
มึงรู้เปล่าว่า
Op 4 has located a bomb.
ผู้ก่อการร้ายเขาทำอะไรกัน
โอ้โหโดนแหละ
เขาทำอะไรกันพี่ เฮ้ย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  หยุด หยุดหยุดหยุดไอ้ชั่ว
อะไรอ่ะ
พี่มาพี่จะไม่ออกไปเตรียมเหรอผมออกไปแล้วไม่ต้องอ่ะ
แต่แซดพี่ roam เองพี่เป็น
พี่วิ่ง
roamer อันดับหนึ่ง
ดีมอส
มาแล้วมาแล้วอยู่นั่นแหละ
ได้แหละ
เอส
มึงย่องเข้าหาเขาจอร์ด
วู้ฮู้
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ทันแล้วเขารู้ตัวแล้ว
พี่เป็น roamer อันดับหนึ่งแล้ว
ทำมาแล้ว
แล้วโดนอะไรวะ เนี่ย
Friendly, last op.
อืม
อ้าว
มีสอง
roamer อันดับหนึ่ง
ไม่ได้ปีนไม่ได้ปีน
เฮ้ยนั่นแหละรูนั้นยิงได้
อุ้ยทำได้ยังไงไม่น่าเชื่อไปแล้ว
Op 4 is defusing a bomb.
วางอยู่
You need to disable their defuser.
เหลือเดโมส กับอามารีอยู่
ปุ่งโป๊ะปุ่งปุ่งโป๊ะ
อยู่ใต้นี้เลย
ปุ่งปุ่งโป๊ะปุ่งปุ่ง
ใช่ อยู่ ห้องเอ
ดื้อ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 
ตรงหน้าต่าง อยู่ตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนั้นเลย
Defuser located. Protect the bombs.
ตรงนั้นเลย ยังอยู่ยังอยู่
Disable the defuser.
ดื้อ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 
เออ
Op 4, last stop standing.
อีกตัวไง โอเคกูเจอแล้ว
หาอยู่
เอ้ย
ในเว้นชั้นสองมันไม่มีเลย
ถ้าเหลือเกาะตัวสุดท้ายกูจะทำลายทิ้งทันที
บางทีกูก็ ลืม <laughs> ขอโทษด้วยเพื่อน
เออ
Protect the bomb.
กูจุ่มเพื่อนกูรอเลยมามา
ผีเข้าฝา ผีเข้าฝา
ไอสัตว์กูตัวที่ห้าไอ้มึงมาดิ
พี่ไม่เดี๋ยวบ้าง
อะไร
อะไรเกิดอะไรขึ้นมาเมื่อกี้มันพูดถึงเรื่องอะไรวะเมื่อกี้
ใครมันอบังอะไรวะเมื่อกี้
ฮะ
เสียบ้างอะไรวะ
อะอะไรบังอะไรฮะ
ไม่เป็นไรดีว่า
อ๋อ ล็อกเกอร์ขอแฮกว่างสักอันหนึ่งกูอยากกลับบ้านเนี่ย
อืมวันนี้เรามี
เฮ้ยเชี่ยวอร์เดนมา
อับราฮัมลินคอนอันนี้บอลบูเลตแล้วก็อัฟกานิสถานอเมริกันเกิร์ล
เรารู้หรือเปล่า
ครับ
Bomb located by Op 4.
ความอดทนคนเรามีจำกัด
พี่ใหญ่ ไอ
ตรงเนี้ย
โดนไปนิดหน่อยเจ็บอยู่ข้างนอก
อืม
มันอยู่ตรงเนี้ยพี่ตั๊ก
ได้ละ
มีอีกตัวหนึ่งอ่ะ
อืม
ตาย
ดักไว้ดักไว้ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปพี่ตั๊กกำลังอ้อม เออ
Friendly.
เสียงมาจากช่องนี้
เนี่ยเปิดแล้วเนี่ยมีคนเปิดแล้วเนี่ย
อืม เป็นไลออนด้วย อยู่ที่อยู่กับฉัน
เอ้า
มันเข้ามาในห้องสองตัวแล้วนะไม่มีใครเห็นเลย
ไม่เห็นจริงเมื่อกี้ไม่เห็นจริง
มีคนตรงเนี้ยหน้ากูเลยเนี่ย
กระโดดระเบิด
อุ้ย อุ้ยจับ
One Op 4 remaining.
โอ้ยเชี่ยกรีนแม่งแม่นมาก
ตรงไหน
เสียงคนมาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว กิม อยู่หลังระเบิดนะ
เย็ดเช
Friendlies victorious.
่
Hostiles eliminated.
ขอบคุณที่คอรอคนสักคนคออยู่ อยากนอนเหงา
โอ้ ตั้งรับ
อยู่ทุกวัน
ทีมตั้งรับอ่ะ
ทำไมไม่อยากเล่นหรืออะไร
อยาก
อ้าว
อ้าว
เล่นอยู่ตัวเดียวไม่ยังจะบ่นอีก
ทำ แล้วมึงทำเสียงแบบเสียดายมาก
เล่นเป็นอยู่ตัวเดียวยังจะบ่นอีก
อ๋อ
กาลีกาลี
กูโดนอามารูถีบกูโดนอามารูถีบ
ฮะ
ขอบคุณมาก
เอ้า
อะไร
<laughs> โอ้กูมาเห็นไม่ทันน่ะกูอยากเห็นนะเมื่อกี้
ขอบคุณมาก เสียดายมาก
<laughs>
เข้ามารูเข้ามาถีบแล้วโดนเหยียบกับดักฟอสตลกที่หายเลยเนี่ย
นอนคู่เลย
ที่ผมจะยืนบังพี่เอง
ฮะ
โอ้โหไอ้จอร์ด
เฮ้ยมีคนมามีคนมา
เฮ้ยเสียงดังตรงตีน อะ
Op 4 has located a
โอ้โหโล่
ที่เหมือนมีคนอยู่ข้างล่างเราตรงบันไดเลยวะ
ใช่พี่ได้ยินอยู่ เขาเล่นอะไรกันวะนะ
พี่ไว้ใจผมไหม
อาจารย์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 
ทำไมวะ
ผมจะไปเป็นตัวแท้งให้พี่
อาจารย์อาจารย์
อ่ะพี่วิ่งตามมา
อะ
กูไปส่องหา
อาจารย์
อ๋อกาลีหอยอ่ยู่ข้างบน
อันแน
หอยอยู่ข้างบน
โล่ตายใช่ไหมพี่
โลตายโลตาย
หอยกาลี
เออ กาลีมันหอยอยู่ข้าง บน
Op 4, last stop standing.
ตายตาย
เหลือกาลี
แดดพี่ไปด้วย แดดพี่ไปด้วย
ไปด้วย
กูไม่สนมึงหรอก
ออกข้างนอกทางไหนเนี่ย
ฮะ
ไหนวะไหนวะไหนวะ
ได้ยินเสียงวิ่งอ่ะหรือว่าเสียงไอ้จอร์ดวะ
เดี๋ยวจอร์จ
เสียงจอร์ดดีกว่า
มันติ๊ก
ไอ้จอยิงกิดล็อกอยู่ <laughs> อย่างเมามัน
แซดยิงแซดยิง
ไอ้ไม่ใช่ไอ้แซดยิงด้วย
ผมก็ว่าเอ๊ะอะไรนะตรงไหนตรงหน้าผม
แซดพี่เห็นโล่ตั้งอยู่อะ
นั่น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 คือ
อะ
หน้าต่างเนี่ย
ใช่ ไอ้เหี้ยมันขึ้นส
อ้
แม่งสะบัดไปยิง
โคปไม่ทัน
า
ไม่ทันเลย โอ้แม่ง ไอ้จอแม่ง toxic ว่ะแม่งซ้ำศพอีกอะ
โทษหรอก
เออแต่ว่าแม่งชอบซ้ำศพอะ
ไม่ใช่พี่ไม่เกี่ยวแล้วมันคือการ
มึงอะซ้ำศพ
confirm ว่ากัน ไม่ใช่ใช่ถูกต้องใช่ถูกต้องเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะในทางทหารน่ะ
ซ้ำศพ
toxic เขาเรียกว่า toxic
การ
มึงมัน
การซ้ำศพ
เขาเรียก toxic
toxic behavior
มันเพื่อ confirm ว่าศัตรูตายจริงหรือเปล่า
มึงชั่ว
มันอาจจะแกล้งตาย
เขา
เลว
ก็ได้
toxic เขาเรียกว่า toxic
เออ
ทำคนอื่นเขาหัวร้อน
พี่ เคยได้ยินคำว่าอะดรีนาลีนไหมพี่
หาเอาความดีไม่ได้
กระสุนอะดรีนาลีนอะมันจะทำให้ร่างกายเราแข็งแกร่งขึ้นนิดนึงทำให้กระสุนเนี่ยจะทะลุผิวหนังไม่ได้
มึงคิดดูดิว่าถ้าคนนั้นที่โดนซ้ำศพเป็นเพื่อนมึงอ่ะมึงรู้สึกไงอ่ะลูกป๋ องแปงอ่ะ
Protect the
ฉากมันหรือตลกจริงนะ
เฮ้ยใครมันคำวะ
เออ มึงคิดบ้างคิดบ้าง
แต่รู้ไหมว่าผู้ก่อการร้ายเขาทำอะไรกัน
อยู่ๆ
Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
ผู้ก่อการร้ายเอาอีกแล้วเหรอ ผู้ก่อการร้ายอาละวาดอีกแล้วเหรอ
10 seconds.
เมื่อกี้อยู่ๆจอยก็นิสาน
<laughs>
5 seconds.
มึงไม่กล้าหรอก
กูได้ยินเสียงโดด
มึงไม่กล้าหรอก
อะไรอะไร
Op 4 has located a bomb.
แล้วเราจะฮิวกันยังไงอ่ะ คิดบ้างไหมรู้ไหมว่าคนเขาบาดเจ็บ
คนเขาจ่าเจ็บ
ไลโอ
อุ๊ย